ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มาเคลียร์สถานที่เกิดเหตุของอุบัติเหตุเมื่อคืนนะครับ เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ได้เกิด อุบัติเหตุรถกระบะนะครับ รถกระบะ รถกระบะพุ่งชน รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ริมทางบริเวณนี้นะครับ ที่หน้าวัดสำโรงพลัน บ้านสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัด Sisaket นะครับ ทำให้มีผู้เสียชีวิต แปด ราย บาดเจ็บ สิบสี่ รายนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มาเคลียร์สถานที่ด้วยการยก รถนะครับ ยก ชิ้นส่วนของซากรถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะเอาไป น่าจะไปเก็บไว้ที่โรงพักนะครับของสภ.ไพรบึงนะครับ นี่ครับแรงอัดนะครับ ชนท่อตรงนี้หักไปเลยนะครับ ท่อน้ำประปานะครับ กระเด็นไปตรงโน้นเลย แล้วก็ กำแพงเป็นรูโบเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เคลียร์สถานที่เกิดเหตุนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็นำขึ้นรถกระบะเพื่อที่จะเอาไปเก็บไว้แล้วนะครับบริเวณหน้าวัดเลยนะครับ ตรงนี้หน้าวัด สำโรงพลัน บ้านสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัด Sisaket นะครับ เพิ่นเอารถไปเก็บไว้สภ.ป่ะครับเนี่ย อืม เอารถไปเก็บไว้ที่สภ.อำเภอไพรบึงแล้วนะครับสภ.ไพรบึงนั่นเองนะครับ แล้วก็มี เจ้าหน้าที่มาเก็บ อะไรทำความสะอาด เพราะว่าวันนี้มีงานทอดกฐินพอดีนะครับ ที่วัดสำโรงพลันแห่งนี้แหละครับ ตรงโน้นยังมีเหลืออยู่คันหนึ่งนะครับ ที่จอดอยู่ตรงโน้นนะครับ ขอแสดงเสียใจกับครอบครัวของผู้ เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะครับ